เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
18:01 มาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
วิรัชเผยนะคะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลเสร็จแล้ว90%ค่ะคาดเสนอญัตติต่อสภาได้วันที่ 1 กันยายนนี้ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลนะคะกล่าวถึงความคืบหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ของพรรคร่วมรัฐบาลค่ะโดยยืนยันว่าประเด็นโครงสร้างของสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนั้นขณะนี้ร่างเสร็จแล้ว90%คาดว่าจะสามารถเสนอญัตติต่อสภาได้ในวันที่ 1 กันยายนนี้เบื้องต้นกำหนดให้สสรมีระยะเวลาในการทำงานพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญภายใน 240 วันไม่รวมเวลาในการทำประชามติและยืนยันนะคะจะไม่แก้ไขในหมวดที่ 1 บททั่วไปและหมวดที่ 2 เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เด็ดขาดค่ะซึ่งเหตุผลที่ต้องให้เวลาถึง 240 วันนั้นเห็นว่าเหมาะสมเป็นการเผื่อเวลาไว้ตามกรอบที่เคยมีการร่างมาแต่ก็มีโอกาสที่จะร่างเสร็จก่อนอยู่แล้วค่ะส่วนในรายละเอียดว่าจะกำหนดสัดส่วนสสรอย่างไรนั้นฝ่ายรัฐบาลยังเปิดกว้างให้สภาเป็นผู้กำหนดแต่ยอมรับนะคะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการนัดหารือกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับทางสมาชิกวุฒิสภาด้วยค่ะ ส่วนการพิจารณางบประมาณปี 2564 ในชั้นกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ยืนยันว่าพรรคยังไม่มีการคุยกันว่าจะมีแนวทางอย่างไรค่ะโดยเฉพาะงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำที่มีกระแสคัดค้านแต่ไม่ใช่ว่าจะให้กรรมาธิการของพรรคลงมติได้อย่างอิสระเพราะต้องรอหารือกันก่อนและเชื่อว่าเรื่องงบประมาณเรือดำน้ำจะยังไม่เข้าสู่การพิจารณาในวันพรุ่งนี้ส่วนที่มีข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะขอถอนตัวไม่ลงมติให้ผ่านเรือดำน้ำในชั้นกรรมาธิการนั้นยืนยันว่ายังไม่ทราบเพราะขณะนี้ภารกิจหลักก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะทั้งนี้นะคะมีรายงานว่าการหารือของนายวิรัชกับสวในวันพรุ่งนี้จะเป็นการหาทางออกถึงเงื่อนไขสัดส่วนสวในการร่วมโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งฝ่ายรัฐบาลจะขอให้สวถอยลดจำนวนเสียงของสวลงจากเดิมที่จะต้อง ใช้เสียงสวถึง1ใน3และมีมติเห็นชอบเกินครึ่งของรัฐสภาเปลี่ยนมาเป็นการใช้เสียงร่วมกันของรัฐสภาจำนวน3ใน5หรือ450คนแทนค่ะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปได้ง่ายขึ้น ปิดท้ายเราไปดูกันที่สถานการณ์น้ำที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเกิดเหตุระทึกกระแสน้ำยมทะลักซัดบ้านทรุดตัวจนพังนะคะได้รับความเดือดร้อนกว่า100หลังคาเรือนค่ะ ที่บริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลท่าทอง อำเภอสวรรคโลกนะคะ จังหวัดสุโขทัย เกิดกระแสน้ำยมกัดเซาะพนังคันดินน้ำยมกว้างกว่า 20 เมตร ทำให้เกิดน้ำทะลักไหลเชี่ยวเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 100 หลังคาเรือน และยังทำให้บ้านของนายอำนาจเขียวฤทธิ์ที่ตั้งอยู่ตรงกับทางไหลของกระแสน้ำที่ไหลแรงซัดเข้าบ้านอย่างต่อเนื่อง จนบ้านเริ่มจะยุบตัวค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะต้องหนีตายออกมาค่ะ ซึ่งขณะนั้นมีทีมกู้ภัยอยู่บริเวณนั้นพอดี ทางนายอำนาจจึงได้ไปขอความช่วยเหลือให้เข้าไปช่วยกันพาเข้าไปเอาเอกสารสำคัญที่อยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งบ้านกำลังจะพังลงค่ะ เนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและแรงซัดเข้าบ้านอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าเนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะคะ แล้วก็แรงมากทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถพาเข้าไปในบ้านได้ จึงต้องยุติการเข้าไปที่บ้าน จากนั้นไม่นานตัวบ้านก็เริ่มพังลงมาค่ะนายอำนาจนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเกิดกระแสน้ำยมกัดเซาะคันดินเพียงเล็กน้อย จึงได้พาพ่อแม่แล้วก็ พ่อและแม่นะคะไปฝากไว้ที่บ้านของญาติ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ตนไม่สามารถเก็บของมีค่าได้ทันเพราะกระแสน้ำแรงมากค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ กระแสน้ำยัง ที่ไหลแรงทำให้บ้านนะคะ ทั้งหลังพังยุบตัวลง ทางนี้ตนและครอบครัววอนขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 18:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.